การขายไม่ได้มีเพียงครั้งเดียว การขายของไม่ได้มีเพียงครั้งเดียวนะครับ พนักงานขายของไม่น้อยทีเดียวที่นึกไม่ถึงว่าการขายแต่ละครั้งจะส่งผลไปถึงวันหน้าอีกด้วย เศรษฐกิจช่วงโควิดระบาดหนัก จะเห็นพนักงานขายเป็นไปอย่างสังกตายไปวันหนึ่งๆเท่านั้น ยังพบว่าลูกค้าบางรายถามโน่นถามนี่ เพื่อต้องการข้อมูลที่ชัดเจนก่อนซื้อ สำหรับผมเองถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่พนักงานขายบางคนเมื่อขายไม่ได้ครั้งนี้แล้ว แสดงท่าทีไม่พอใจ มักจะได้ยินนักขายพูดทำนองหลาบจำ ไม่ยอมพบลูกค้าคนนั้นอีก เพราะคิดว่าไม่มีทางได้ขายคนนั้นอีกแล้ว นักขายปัจจุบันต้องมาสร้างจิตสำนึกใหม่ว่า การขายไม่ได้มีเพียงครั้งเดียว การขายไม่มีจุดจบ การขายมีอนาคตที่จะต้องขายซ้ำอีก นักขายต้องไม่แสดงท่าทีผิดหวัง เมื่อขายไม่ได้ ก็ต้องขายตัวเองให้ได้ก่อน และจึงขายสินค้าตาม ผิดหวังก็ยิ้มแย้ม ขายไม่ได้ก็เยือกเย็น เพื่อให้เกิดภาพทางบวกต่อลูกค้า ความมีน้ำใจเป็นนิสัยของคนไทย ทำให้เกิดผลทางธุรกิจมามากต่อมากแล้ว ยุคแห่งการแข่งขัน ยุคแห่งการพัฒนาเรียนรู้ บวกกับความตั้งใจ ปรับจากการขายแนวตั้งรับแบบเดิมๆ มาเป็นแนวรุกน่าจะดีกว่า สิ่งที่เปลี่ยนไปเห็นได้ชัด ถ้าจะมาเปรียบกับสมัยรุ่นลุงรุ่นปู่ไม่ได้แล้ว เพราะการแข่งขันสูงขึ้น เนื่องจากร้านขายเพิ่มขึ้นมากมาย ถ้ารักจะเป็นนักขาย จะต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเอง และทำแบบจริงจังและจริงใจ ขายแบบให้ลูกค้าติดปาก ร้านนั้นร้านนี้เข้าไปแล้วได้ความรู้สึกที่ดี ผมเองเปิดร้านเมื่อพ.ศ. 2524 ตอนนี้ 2565 แล้ว ยังได้รับความเมตตาจากลูกค้าต่อเนื่อง นักขายมือใหม่ ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูสิครับ ขายได้ ก้าวหน้าทุกราย เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ